ลืมเลยนะ
เขาไม่ได้ยินเราใช่ไหมผม
เออไอจีไม่ไม่ได้ยินหรอกมันปิดไมค์อยู่มันปิดหูฟังอยู่ เออไม่
ให้เล่นในโทรศัพท์
ไม่ว่าง
เฮ้ยมีสี่ห้าตัวเลย
ยิงได้ยิงเลยนะ กูโดนเปิดว่ะปอน
ปิดแล้วเหี้ย ตกหมดด้วย เดี๋ยวกูหาเพื่อน มึงบวกเลยเหรอเดี๋ยวกูรอด้านนอกเอง
I'll do anything, I'll do whatever it takes to.
ระวังนะ
นี่นี่นี่
มีเครื่อง
นี่
หาตัว
นี่
ยิงมา
โอ้โหแม่งซอง
ลองใหม่ รู้ได้
ขึ้นไปแม่งจ้าเอ๋พอดีเลยอ่ะแม่ง
อ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอน ปอนปอน ปอนมึงมานั่งกับกูดิกูจะพาไปโชว์อภินิหาร มึงเห็นไอ้ต้นไม้ข้างหน้าใช่ไหม
เออ
แล้วกูจะลองขับไปให้ดูนะ
จำได้
ขับไปให้ดู นี่นี่นี่มันมันยกล้อเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปอนปอนลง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 
ไม่เสร็จจะได้ดูเรื่อง
สงสัย เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ย
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ